Audio Book สุขกับเสียง
หนึ่ง สอง สาม แอบอยู่ไหนนะ เรื่อง ณิชาดา ทวีศิลป์ ภาพ เหมือนฝัน ทรัพย์อเนก แปล มณิสา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส ช้างน้อย โคโมโด ฮาริเมา จา ซือจื่อ คาราบาว มาลายัน เจา กูปรี และช้างน้อย จึงชวนกันไปเล่นซ่อนหา ช้างน้อยเริ่มนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ ช้างน้อยหาบ้างนะ ช้างน้อยปิดตาแล้วเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ ซือจื่อหาบ้างนะ ซือจื่อปิดตาแล้วเริ่มนับ อี เออ ซาน ซื่อ อู่ ลิ่ว ชี ปา จิ่ว สือ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ จาหาบ้างนะ จาปิดตาแล้วเริ่มนับ ติ นิ ตง เล งา ชัด คูเนะ ชิ โก ตะเซ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ กูปรีหาบ้างนะ กูปรีปิดตาแล้วเริ่มนับ มวย ปี เบย บวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี ปรำเบย ปรำบวน ดอบ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ มาลายันหาบ้างนะ มาลายันปิดตาแล้วเริ่มนับ ซาตุ ดัว ตีกา เอิมปัด ลีมา เอินนำ ตูโจ ลาปัน เซมบิลัน เซอปุโล เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ คาราบาวหาบ้างนะ คาราบาวปิดตาแล้วเริ่มนับ อิสะ ดาละวะ ตัดโล อาปัด ลีมะ เอนิม พิโต วาโล ซิยาม ซัมปู เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ โคโมโดหาบ้างนะ โคโมโดปิดตาแล้วเริ่มนับ ซาตู ดูวา ตีกา อึมปัด ลิมา อือนำ ตูจุ เดลาปัน เซมบิลัน เซอปุลุ เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ ฮาริเมาหาบ้างนะ ฮาริเมาปิดตาแล้วเริ่มนับ ซาตุ ดัว ตีกา เอิมปัด ลีมา เอินนำ ตูโจ ลาปัน เซมบิลัน เซอปุโล เอ แอบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอาล่ะ เจ้าหาบ้างนะ เจ้าปิดตาแล้วเริ่มนับ โหมด ไฮ บา โบน นำ เสา ไบ ตาม จิ้น เหมื่อย เอ แอบอยู่ไหนนะ เย้ เจอแล้ว เจอแล้ว เรามานับพร้อมกันอีกครั้งเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。ติ นิ ตง เล งา ชัด คูเนะ ชิ โก ตาเซ มวย ปี เบย บวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี ปรำเบย ปรำบวน ดอบ Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, enim, pito, walo, siyam, sampu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, mười.
Audio Book สุขกับเสียง